มากมาย
Capture อะไรได้จนรู้สึกเหมือนเราได้เห็นมันอีกครั้งน้าเน็กจะ capture อะไรเหรอคะ
ในชีวิตผมอะครับ เหมือนเป็นคำถามง่ายๆนะฮะแต่ตอบยากจังเลย ผมเริ่มเข้าใจโตโน่แล้วว่าเวลามันนึกเวลามันนึกอะไรนานๆเนี่ยคืออย่าไปว่ามันนะบางทีมันคิดไม่ออกจริง ผมเพิ่งมาเรียนรู้ตอนอายุประมาณเริ่มต้นเลข5นี่เองครับคุณฉัตรประวีว่าอดีตต้องปล่อยผ่านไปแล้วก็ เมื่อก่อนผมอะเก็บเกี่ยวอดีตมากจดบันทึกหรือจดจำหรือพยายามคิดถึงมันอะไรเงี้ย ผมมีความรู้สึกว่าในวันที่อนาคตนั้น เหลือน้อยกว่าอดีตแล้วอะ เรื่องบางเรื่องมันก็ต้องแบบ
Let go
ใช่ปล่อยผ่านไปพอคุณถามผมว่าอะไรที่ผมอยากจะแบบ ผมกลับตอบไม่ได้เลยแปลกจังซึ่งไม่รู้มันเป็นปัญหาหรือเปล่านะแต่ผมนึกไม่ออกจริง มันก็เหมือนผมพยายาม อยู่กับปัจจุบันมากๆแล้วก็คาดการณ์อนาคต ประมาณหนึ่งผมอยากจะรักษาช่วงเวลาที่มันเป็นปัจจุบันซึ่งไม่รู้มันคือตรงไหน
อืม
ซึ่งเมื่อกี้สิ่งที่เราพูดก็กลายเป็นอดีตไปเมื่อ 3-4 วินาทีนี้แล้วครับมันก็เลยแบบ
ใช่
ผมไม่รู้ว่าอดีตมันจะ สั่งสมไว้อีกมากขนาดไหนอนาคตก็เป็นเรื่องที่ เราไม่รู้เลยจริงๆอะไรเงี้ยครับ พอคุณให้โจทย์มาว่าเราจะต้องฟรีซอะไรบางอย่างไว้ในช่วงเวลาไหนผมนึกไม่ออกจริง